สวยถึงบ้านรังสิต ได้เจอคุณแม่แล้วค่ะ
มากินตับคนเด้อ
โนกิน
โนกิน
<laughs> ตื่นตอนไหนเนาะพีพีนะ รับมาจากลำพองทั้งสองคนแล้วบัดนี้มาฮอดบ้าน มาฮอดบ้าน น้องเพชรตื่น เพราะว่าอัน อุ่น <laughs> ถึงอยากเล่นถึงอยากกิน นี่ไปเฮ็ดตาตานอนมาพี่ สวัสดีจ้า ดูจากสวีเดนค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ ใครนอนคลุมโปงอยู่ข้างๆ คะ คุณยายแตน <laughs> หมีน้อยจ้า แมวน้อยจ้า แมวน้อย คุณย่า
เอาหลับตา หลับตาค่ะ
สวัสดีจ้า ออสเตรเลีย 8 โมงเช้าแล้วค่ะ อ๋อ เหรอคะ
ต่อไปไม่ต้องให้กล่อม
ขอบคุณดาว 100 ดวงด้วยนะคะ
ยาย ต่อไปไม่ต้องจับหูนะ เอาหลับตาเองได้ค่ะ
หลับตา หลับตา ดูจากพระพุทธบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ เอาไปเก็บเลย
คือบ่นอน
ถ้าไม่กินเอาไปวางไว้บนโต๊ะ
สบายดี
ไม่ต้องโน่ โน่
ไอพร
ถ้าไม่กินเอาไปวางไว้บนโต๊ะค่ะ อิ่มแล้วไปวางไว้บนโต๊ะ
สบายดีบ่นอ สวัสดีปีใหม่เด้อจ้า ไอสันสหรัฐข่อยมีสองพร สบายดี
ไปเลี้ยงไก่
แตนแตน น้องโตเป็นสาวแล้วจ้ะ อะไรลูก โอ้ มาถ่ายรูปข่อยเบิ่ง มาถ่ายรูป อาด มือกล้อง มือกล้องข่อยสิถ่ายรูปข่อยเบิ่ง กด เอา
เนี่ย
จะเว้ย จะเว้ย อันเล่นโทรศัพท์เบิ่งสิ อันจับซื่อๆ ได้ หมู่ข่อยบ่ได้เปิดให้ เขาจับเขาถ่ายรูป น้องแฝดยิ่งโตยิ่งเก่งขึ้นจ้า จากอิตาลีค่ะ อุ้ย ขอบคุณค่ะ อุ้ย แฟนคลับหนูอยู่ทุกประเทศเลย แฟนคลับน้องเพชรน้องพลอย ดูจากสุพรรณบุรีครับ ขอบคุณค่ะ ดูน้องประจำ ขอบคุณนะคะ บางทียายก็อ่านภาษาอังกฤษ ห้าง บัดสิมากับคล่อง บัดสิบ่มากับบ่มา FC จากเยอรมัน ดูทุกวัน ขอบคุณค่ะ ยิ่งกว่าซีรีส์ <laughs> ขอบคุณค่ะ พี่หล่าได้เจอแม่แล้ว แฮงใหญ่แฮงคือแม่แอนคัก ขอบคุณค่ะ นอนขาไขว่พุ่นเด้นะ
จะตี
ดูจากนนทบุรีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตีทำไม
โอ้จากเบลเยียมก็มาขอบคุณค่ะ อีหล่าคนงาม อีหล่าคนสวย สกลนครค่ะ ขอบคุณค่ะ นอร์เวย์ 3 ทุ่มค่ะ ว้าว ดูจากอเมริกาทุกวันขอให้สุขภาพแข็งแรงเลี้ยงโตง่าย ขอบคุณค่ะ 3 ทุ่มครึ่งเยอรมัน เดนมาร์กจ้า ดูทุกวันป้าด แคนาดาก็มาค่ะ โอ้ ทุกประเทศเลย อังกฤษจะยาย <laughs> จากลำพ
นมหกเอาขึ้นลูกเอานูมขึ้น
น
เอาขวดนมขึ้น
จากเกาหลีค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะ
น้องพลอยเอาขวดนมขึ้นก่อน พลอย พลอย
พลอยได้ยินไหม
โง่
มโนจังไหน อ่ะ เอาติเอาติ
ไม่อยู่ใส่แม่ไม่ดิ
เอาติไม่ อยู่นี่แหละ จะลงขาคนอันนี้แหละคนมโนนี่
นมมันหกแล้วไปเอาขวดนมขึ้น
เอาขวดนมขึ้นก่อน ได้ยินไหม เนี่ย เอาขวดนมขึ้น ตั้งขึ้น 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 อีกขวดนึง โอเค ต้องใช้เสียงสูงค่ะ คนนี้ ทั้งสองคนเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ พูดก่อนสิ
เป็นค่ะ
ก็พูดได้แล้วนะ ขอบคุณค่ะ อะไรนะคะ โอ้ยไปยังมาไม่ยัง ไอ
เออ ก็ไอ
ไอ
หมอ ค่ะ
หมอขา
หมอ หมอ
จะมาเล่นหมอ โอ้ เล่นหมอเหรอคะ คุณหมอคะ คุณหมอ ช่วยด้วย
หมอไม่อยู่แล้ว
ช่วยด้วยคุณหมอ จะเห็นคลิปอันนั่งใดวะ ไอ้หัวอะไร อันผู้น้องมาเห็นไอ้ผู้น้องมาเปิดกระโปรงกับหัวอีกวันนี้
ค่ะ หมอค่ะ
คุณหมอกา
หมอ
โอ้ รู้เรื่องทุกอย่างค่ะ เสียงต่ำเสียงสูงแล้วซูมือนี่ใส่สามเสียงแล้วค่อย
อุ้ย หมอ อุ้ย
อันนี้คือเสียงเล่นกับเขานะคะนี่
หมอ
คุณหมอคะ เอาคุณเป็นอะไรคะ เป็นอะไรมาคะ
เจ็บ
โอ้เจ็บตรงไหนคะ ให้ช่วยไหมคะ
ช่วย
ช่วยด้วย เอาเข็มฉีดยานะ ตรงนี้เอายกจักแร้ขึ้นมา ตรงมันต้องฉีดยาจักแร้ค่ะ จักแร้อยู่ไหนคะจักแร้ไหนไหนจักแร้อยู่ไหนไหนจักแร้อยู่หม่องไหนเอายกแขนขึ้น จักแร้อยู่ตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหม ฉีดตรงนี้ค่ะจี๊ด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 
หมอ
จ้า
จ๋า
โอ้คุณหมอค่ะ โอ้ย
หมอไปหาเข็ม
คุณหมอไปหาเข็มอีกแล้วคุณหมอคอย หมอไปหาเข็ม <laughs> ว้า เข็มใหม่ อันนี้แม่แนะนำอ่ะไหนไหนหมอไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ค่ะไปเอาใหม่ค่ะไปเอามาใหม่ค่ะไม่ใช่เข็มค่ะไปเอาใหม่ค่ะ
เข็ม
ไม่ใช่ค่ะ คุณหมอเจอเข็มแล้วค่ะ เอานั่ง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 คนไข้นั่ง คนไข้นั่งค่ะคนไข้นั่งดีๆนะคะ ปวดตรงไหนมาเจ็บตรงไหนมา
เอาเห็นนี่นี่
เห็นนี่ดีอ่ะจี๊ดหายยัง
เบาๆเบาๆก็พอทำเบาๆก็พอ
หายยัง ทำเบาๆลูกทำเบาๆนะเดี๋ยวคนไข้เจ็บลูกคนไข้เจ็บฉีดเบาๆฉีดเบาๆอย่างนี้เดี๋ยวยายฉีดให้ดูยายฉีดให้ดูฉีดเบาๆอย่างนี้ฉีดเบาๆอย่างนี้นะเอาฉีดเบาๆลูกฉีดเบาๆเอามาฉีดยายดูสิมาฉีดยายหน่อย ฉีดยายหน่อยลูกอ่ะฉีดยายหน่อย โอ้เจ็บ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  โอ้ย คุณหมอขา ทำไมพูดเพราะจังเลย
หมอ ขา
หมอขา คุณหมอขาคนไข้เป็นอะไรมาคะ
มา
เป็นปวดท้องเหรอคะ เอานอนลงค่ะนอนลงนอนลงนะคะนอนลงมาคุณหมอมาคุณหมอมาฉีดยาท้องให้หน่อยอ่ะเดี๋ยวนะ เอาคุณหมอหายไปไหน หมอ หมอคะ หมอคะ คนไข้ไม่ไหวแล้วมา มาดูคนไข้หน่อยนี่คนไข้ไม่ไหวแล้วนี่ มาคุณหมอ คุณหมอนั่งลงนะคะเอาคุณหมอจักรแลให้คุณหมอวัดไข้ก่อนนะคะ อ๋อ อ๋อฉีดจักรแลโอเคหายแล้วป้า หายแล้ว หายแม่ไม่ไหวแล้วแม่คุมโปงแล้ว <laughs> วน
หมอค่ะ หมอค่ะ
แม่คุมโปงแล้ว หมอขาโอ้หมอคนไข้มาแล้วเดี๋ยวฉีดยาให้คนไข้ก่อนนะ หายไปคุณหมอขา คุณหมอขาปวดเท้าเหรอคะปวดขาเหรอคะฉีดขานะ หา
ไม่ขอ
ย ขอ
ไม่แล้ว
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
หมอ
หมอ โอ้โหหมอขา
ค่ะ
ไปได้มาใส่หมอขาเนี่ย ไปได้มาสายหมอขาเนี่ย คุณหมอขา
นั่งลง
นั่งลง
แล้ว
คนนั้นไปนอนได้ปะเนี่ย
เดี๋ยวน้ำหมอ มา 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 หมอ หมอ
มา มาหาหมอ <laughs> มาแล้ว มาแล้ววันนี้ เอามา มา คนไข้นั่งลง นั่งลง โอ้ย มาแล้วค่ะคุณหมอ